สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นแมตช์ชิงแชมป์บอล สิบหก ทีมนะครับผมวันนี้ผมก็หลุดเข้ามาถึงรอบชิงแล้วนะครับจะแข่งเป็นเวลา สิบ นาทีแล้วไม่ต่อเวลาพิเศษนะฮะแพ้เอ่อเสมอยิงจุดโทษนะครับ ก็เดี๋ยวเอาสนามกลางคืนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยแหลกเท่าสนามเช้าเพราะมันมีเงามีอะไรนะครับ โอเคสำหรับตัวจริงของผมก็จะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึงประมาณนี้นะครับลูมินิเก้เอลเบอร์โรนัลดินโญ่นะครับตรงกลางก็ประมาณนี้นะฮะสามสามแนวรุกผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่เอาเป็นเมสซี่แทนแล้วกันโรนัลดินโญ่ไม่ค่อยเก่งนะครับ ของเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับ อินซากิเอ็มบัปเป้นะฮะสองแนวรุก ข้างหน้านะครับถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับหาช่องดีแล้วก็วิ่งเร็วนะครับช่วยกันเล่นสองตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับเกมนี้ค่อนข้างตึงนะ จากที่ผมเล่นนะตึงมากนะครับเขาเป็นสไตล์บอล บอลมันสมองนะครับประมาณนะต่อบอลนะครับทำทาง ต่อบอลแม่นนะ ครับครองบอล
Good evening wherever you are on this uh, most pleasant evening.
ดี โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมวันนี้แข่ง อยู่สนามนูแคมป์นะ
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สนาม อะไรก็ไม่รู้นะ ครับ โอเคเริ่ม จาก บาเยิร์นมิวนิ กนะทีมผมเองลูมินิเก้เขี่ยมา
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
ตอนนี้บอลอยู่ที่เบกมี่ฮะ
The car parks are full.
ยอง ปาวัต
There is a torrent
ยกมาให้ชาบี้
of humankind making its way from the nearby station,
เห็นอาราบ้าวิ่งเติมไปแล้วก็ส่งให้อาราบ้า
and we expect every seat to be filled.
แบ็คแฮม
An atmosphere of uh, great expectation and excitement.
เดยอง เมสซี่เอาละจังหวะนี้
The referee's awarded a free kick.
แรงกิกได้ฟาวล์ตัดบอลได้แล้วได้ฟาวล์จากการเข้าสกัดของแบ็คแฮมนะครับ ลูกตั้งเตะนะฮะโดยปิเก้จะ เปิดขึ้นมานะวาลาน เดยอง
Messi.
เดนิเอลเมสซี่ วันได ครับ
Van Dijk.
เพื่อนพยายามหาช่องนะครับแต่ว่า ก็ ผมจะเลือก
Giggs.
เป็นในลงรับตั้งรับต่ำนะฮะ จะไม่เข้าพวดนะฮะดูดูการการเข้าตั้งรับของผมนะผมจะไม่เข้าพวดนะ
Gullit.
พยายาม ปิดทางนะครับผม
Now can he finish?
เบโกมี่ตัดบอลไม่ได้นะบอลอยู่ที่สเตเกนนะโยนยาวขึ้นไป ให้กับ
And the counter is on.
เอลเบอร์ ยังได้บอลอยู่แล้ว เอาจังหวะนี้เสีย
That's a foul. Free kick's been given.
ฟาวล์ครับโอ้โหลุดกุลิต มุดเข้ามาอยู่ตรงเท้านะฮะแล้วจังหวะส่งบอลพอดีนะฮะเลยเสียฟาวล์นะครับ จังหวะนี้แปลกๆนะบางจังหวะไม่น่าฟาวล์ก็ฟาวล์นะครับงงมาก ยองจะได้เขี่ยมานะครับเอลเบอร์ดักบอลไม่ได้ฮะลูมิเนเก้วิ่งแล้วจังหวะนี้เห็นช่องแล้วกระชาก ไปเองก
And he's shown him a clean pair of heels.
ระชากไปได้ไหมจังหวะนี้กระชากยัง บังยังเบียดอยู่แล้ว
This is quite a run, and he's not done yet.
ได้ยิงเอา โอ้โหลูมิเนเก้ฮะล้มเนี่ยสงสัย
Oh, wonderful effort, all by himself.
หญ้าเยอะสนามนี้หญ้ายาวไปนิดนึงนะ ฮะลืมตัด
He's the one player you want on the ball running at defences,
สะดุดหินนะสะดุดยอดหญ้านะครับ
and that's precisely why.
แบ็คแฮมโยนเข้าไปแล้ว ปุโยขึ้นโขก
Great leap!
ออก
And oh, he's got that completely wrong.
ไม่ตรงกรอบนะออกออกหลัง ไปนะครับเป็นลูก
I think he deserves credit for, for getting something away, given that he had to contend with a,
ตั้งเตะ จากเอซีมิ ลานนะ เอเดสันเล่นสั้นมา
a double dose of closing down.
ที่ปิเก้ บอลอยู่ที่แลนกิกในตอนนี้มองหาเพื่อนแล้วเดยองทำทางเห็นเพื่อนส่งให้เพื่อนช้าๆนะแต่จังหวะนี้อิซุกิโดนตัดบอลไปได้บอลอยู่ที่ลิโอเนลเมสซี่แทงขึ้นมาให้ที่เด
Giggs.
ยองแล้วโดนแลนกิกโฉบไปได้นะครับ
That's not going to make it. Messi.
ลิโอเนลเมสซี่อีกครั้งหนึ่งจะทำจะพาบอลขึ้นมา มองเพื่อนนะแลนกิกค่อนข้างเล่นบอลมั่นใจนะครับก็แบบ
Now surely.
ไม่ค่อยพลาดนะโอ้จังหวะนี้จังหวะนี้จะโดนหรือเปล่าไม่โดนนะปูโยยังแก้ไขไว้ได้
Messi.
เดยองเอลเบอร์ฮะ จังหวะนี้ทำทางแล้วส่งแล้วทำทางแล้วจังหวะนี้เอลเบอร์หลุดไปเดียวๆอย่างนี้ได้
Well weighted.
ยิงจังหวะไม่เหลือครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเอลเบอร์นะฮะ
Treu has a pop! Goal! Bayern Munich!
เราชื่อชื่อเต็มชื่ออะไรนะ
First blood drawn.
อะไรเอโกมี่เอลโกมี่อะไรเอล
Perfect placement.
เบอร์นี่แหละ
The one place the keeper couldn't reach.
น่าจำไม่ ได้นะ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
<laughs> แล้วพูดทำไมเนี่ย โอเค จังหวะนี้เริ่ม เคลียร์จาก เอซีมิลานนะ
that was a good example.
โดนตัดบอลไม่ได้ที่เดยอง
Great contact, and the keeper had very little chance.
เมสซี่อีกครั้งหนึ่งแทงมาที่เอลเบอร์ จังหวะนี้ยังได้อยู่
Bayern Munich draw first blood here.
เมสซี่ เอลเบอร์ดูท่าแล้ว
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
เหมือนจะล้ำหน้านะแต่ว่าไม่ล้ำนะครับ เบียด เบียดแล้ว คึงเอาบอลคืนขึ้นมาเล่นได้อยู่เออยองจะทำไง
bang.
<coughs> แทงเข้าไปให้ชาบี้ฮะ โดนตัดบอลไปได้นะครับ จังหวะนี้ช้าไปนิดหนึ่งลิโอเนลเมสซี่พาบอลขึ้นมา แล้ว
And it's Hector Bellerin.
อยู่ที่ เบเจลินฮะ เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ยกขึ้นมาแล้วโอ้โหอินซากิยืนงงๆเลยนะครับจังหวะนี้แบบ
Mbappe. And the finish! In it goes!
เป็นการเล่นที่นิ่งมากๆนะครับ
Oh, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
บอกเลย ว่าลูกนี้นิ่งมากๆนะ ดูภาพช้ากันนะครับโอ้โหเขา
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
ไม่ให้ดูนะ อ๋อไม่ เป็นไรครับ ผมก็ไม่ ได้ตัดมา ด้วย เพราะว่ามันภาพเล็กๆก็เลย
It was both careless and costly from where I'm sitting.
ดูไม่ ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่นะครับก็ ดูจังหวะเดียวก็พอนะ
And that has added a whole new complexion to the game.
<laughs> โอ เค โอ้โหจังหวะนี้ล้ำหน้า ลูเมนิเก้
Yeah, I think the coach will really be annoyed with that.
ออกตัว เร็วไปหน่อยฮะ
The players were still thinking about their goal.
ความเร็วเขาเยอะนะ ครับผม
They just got caught napping.
เบรก แตก <laughs> วันนี้ลูกตั้งเตะจากเอเดอร์สันฮะ เล่นสั้นๆมาที่ฟานไดครับ
Van Dijk.
ฟานไดให้ไปที่เบลินคืนไปที่ฟานไดอีกครั้งหนึ่งเบลินอีกครั้ง
Midway through the first period, and it's looking quite a game here.
ไปที่ลิโอเนลเม สซี่มองหา เพื่อนนะเดยอง ยองเห็นลุดกุลิตแล้ว ลุดกุลิตทำทางมาแล้ว ให้ไปที่เมสซี่อีกครั้งเล่นกันสั้นๆง่ายๆฮะ
Messi. Gullit.
เจาะผมจะพยายามไม่เข้าโพดนะครับ
Messi. And here's Bellerin.
จะพยายามบังบอลนะฮะโซนไว้ก่อน
Messi.
ไม่รีบฮะถ้าเกิดว่ารีบเข้าโพด เดี๋ยวจะฟาว
Ball's loose, who's getting there?
จังหวะนี้ตัดบอลไม่ได้แล้ว กุลิตยังตามมาเก็บบอลให้เพื่อนได้นะฮะ
Giggs. Just more than fifteen minutes till half-time.
เมสซี่ เดยองฮะดูนะเขาค่อนข้าง เล่นบอลใจเย็นนะ
And here's Gullit.
ค่อนข้างต่อต่อต่อ
Mbappe.
จังหวะนี้เกือบอะ
And
โอ้ลุด กุลิตจ่ายบอลฉลาดมากแต่ว่าเอ็มบัปเป้ล้ำหน้าครับผม
he's straight offside.
เกือบโดนไปแล้วนะครับถ้าหลุดไปเมื่อกี้นี่มีสิทธิ์เป็นประตูสูงเลยนะครับ เอสเตเกนโยนมาที่ปาวาด แล้วจังหวะนี้ปา
Gullit
เด
battles to win it back.
ยองนะหลงตำแหน่งนะมองเก็บบอลไม่ได้ นะ
It's Hector Bellerin.
เปียลินจะเลี้ยงกินแดนขึ้นมานะแล้ว ยกไม้ที่อินซากิแต่ว่า
Deftly done.
เบโกมี่ ยังบัง
It's out for a goal kick.
บอลบังเหลี่ยมไม่ได้นะ เกมค่อนข้างตึงนะครับโหแบบ เขาก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะเขาก็แรงเกือบพันสองนะเขาก็เก่งพอสมควรนะครับ ไม่เก่งเลยแหละครับเขา
Hector Bellerin.
ในสายนี่เขาชนะมาแบบไม่แพ้เลยนะฮะผมแพ้มาเกมสองเกม
Mbappe, he's left his man.
<laughs> ผมแพ้มาด้วยนะโหแล้วจังหวะนี้
Has a pop!
ไม่มีใครเข้านะโอ้โห โดนเอ็มบัปเป้เลี้ยงเข้ามาแล้วจ่ายอินซากิโล่งๆนะ
Goal! Milan! And the game is well and truly turned on its head.
ยิงเข้าไปนิ่มๆ เลยโอ้โห วันนี้บอกเลยว่าโดนง่ายเกินไปนะ
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ฟิลิปโปอิน ซากินะจอมหาช่องนะแต่ว่าจะเป็นจอมล้ำล้ำล้ำหน้าหรือ เปล่าก็
They really commit forward in numbers too.
มีบ้างนะฮะ
It was all very well drilled.
จังหวะนี้เอลเบอร์ ส่งให้เมสซี่แล้วโดนเมสซี่ดักบอลไม่ได้นะ ฮะ
Well, this is what we've been waiting for.
เอ๊ะพูดแล้วงงฮะส่งให้เมสซี่แต่เมสซี่ดักบอลนะ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ครับ วันนี้อยู่ ที่เอ็มบัปเป้
That's what he's paid to do.
เบลินฮะเลี้ยงขึ้นมา
Hector Bellerin
เลี้ยงฉีกทาง ขวานะครับ
conjuring up some magic on the right-hand side.
แล้วเก็บ
Messi.
วนเข้ามาที่เลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่โดนเลโอเนลเมสซี่ตัดบอลฮะเอาแล้วจังหวะนี้เอลเบอร์
To the keeper and try something new.
เออเมา ฮะ จับบอลแล้วลั่นนะลั่นตกใจฮะ
Giggs.
แลนกิก
Bayern Munich are trailing here with the first half almost done.
เดยอง เลโอเนลเมสซี่ฮะมอง หาเพื่อนไปที่เบเจลินอีกครั้งหนึ่งเลโอเนลเมสซี่วิ่งทำทางมาแล้วแต่ว่า ก็กลับหลังไปนะผม
Messi.
ค่อนข้างแน่นนะกองหลังค่อนข้างไม่เข้าพวดเลยเนี่ยค่อนข้างแบบโซนมากกว่านะครับ
Gullit.
พยายามโซนแล้วเขาไม่มีช่องนะ เขาเข้ายากมากเห็นไหมเรา โซน ไว้นะครับ
And here's the chance to counter.
ดักไว้ จังหวะนี้
Tries to get it forward quickly.
โยนขึ้นมา ถึงแล้วก็
It has got through to him.
กำลังจะยิงอะ วารานมา เก็บไว้ได้นะครับโอ้
Yeah, he was under pressure to get that exactly right, and he couldn't even think of the consequences.
โหถ้าได้ง้างลูกเมื่อ กี้นี่มีสิทธิ์เป็น ประตูนะครับผม
It was instinctive
บอกเลยว่าความคมของ
and rock solid.
เอลเบอร์นี่ เปรียบได้กับโหยิ่งกว่าโรนัลโดเมสซี่นะฮะ แต่เขา
Caught offside that time.
แลกมาด้วยความช้านะครับความคมของเขาคมจริงๆแต่ว่าเสียตรงที่ช้านะครับ เราเขาไม่ค่อยแข็งครองบอลไม่ค่อยดีเหนื่อยเร็วด้วยนะนี่ข้อเสียนะข้อเสียหลักๆเลยของเบอร์เอ่อของเอลเบอร์นะฮะ เดี๋ยวยังเก็บบอลไม่ได้ครับ เดี๋ยวเออแบ็คแฮม จังหวะนี้
That had to be more accurate.
หาบอลไม่เจอฮะบอลผ่านหลังไปนิดนึง เลโอเนลเมสซี่เลี้ยงขึ้นมาแล้วจะปั่น
Messi! Always going over the top.
จังหวะนี้ปั่นน่าจะ
That was good defensive pressure to give him less maneuvering room.
ยิงนกฮะ จังหวะยิงนก ตกปลานะครับผม เดี๋ยวผู้รักษาประตูไปแล้วหมดเวลาครึ่งแรกในอยู่สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะ
First half is done. So a really good half of football.
ครับ โอ้การครองบอลหกสิบหก
Three goals and just one separated.
เปอร์เซ็นต์ นะ การจบสกอร์เท่ากันเขาก็เท่ากันนะครับ แต่ว่ามีประตู
So there was the first half.
สองประตู
Well, give me a moment to get my breath back.
เกิดขึ้น สามประตูนะของเขา สองเราหนึ่งนะ
Uh, what a super half of football.
ครับ จังหวะนี้เราดูตัวหน่อยนะ
It's in goals, And the match being turned on its head.
ค่อนข้าง เนี่ย
Which way it's going to go from here,
เกม ค่อนข้างที่จะตึงนะก็ ไม่มีตัวจะเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่าในเกมมันค่อนข้างดีแล้วนะครับมันมันดีแล้วแต่ว่าเรายังบุกไม่ได้เองนะฮะ
it's anyone's guess.
And we're off again.
จังหวะนี้ผมจะเน้นเป็นเกมสวนกลับ นะเพราะว่า
Bayern Munich need to get the balance right to sort this out.
เขา เน้นต่อบอลกัน ซะมากกว่าแล้วเรา
Ambition must be complemented by
เหมือนกับ ว่าเรา
just the right amount of caution, and I think more experienced players can oversee that.
ถ้าเราแย่งไม่ได้นะเราก็ จะวิ่งออกไปมันจะหลุดตำแหน่งนะครับเรา ก็พยายามโซนบังบอลไว้นะโอ้จังหวะนี้เกือบ
And it's Gullit. That intervention was very necessary.
โดน อินซากี้นะ หาช่องดี มากแต่ว่า
Could have been in, just needed a better final ball.
เสีย ช้านิดนึงฮะ จังหวะนี้โอ้โหฟันได้
Milan just had to make the ball stick, but came up short.
หน้าตามมาเก็บไปได้ ชา บี้ ชาบี้เฮนันเดสโดน เยลินแย่งไปนะบอลอยู่ที่วารานขึ้นที่เมสซี่เดยอง
Hoists it forward.
เอ็มพาเป้ฮะ กุลิตเล่นง่ายมากครับต่อบอลไปมาโหต่อบอลแม่นยำมากครับดูการต่อบอลของเขาโอ้โหแล้วจังหวะนี้ฟาวหน้ากรอบประตูกรอบเขตโทษ
Giggs. Now it's Inzaghi.
แล้วโอ้โหเอ็มพาเป้ได้ยิงแต่ว่าติดเซฟนะผม
He's had a shot! Oh, denied brilliantly!
เกือบไปแล้วนะครับ
Oh, that's a sparkling save.
ดีนะ จังหวะนี้เขาไม่เป่าย้อนหลังให้นะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เกมนี้ชอบแปลกๆนะคือแบบได้ได้ยิงแล้วแต่ว่า
Last-ditch defending, but that'll do.
ดันเป่าฟาวย้อน หลังให้นะจริงๆแล้วถ้าเขาได้ยิงแล้วมันไม่ควรเป่านะครับคือ
It's anyone's ball.
ถือว่าเขาได้จบสกอร์แล้วนะฮะ
Giggs.
แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียตรงว่าเออ เป่าย้อนหลังนะเขายิงเราเขามีโอกาสลุ้นไปแล้วแต่ว่าเขายังเป่าย้อนหลังให้มา
Rafael Varane. Giggs.
ยิงฟรีคิกอีกนะมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เดี๋ยวยังตัดบอลไม่ได้ฮะวันนี้ได้เวลาเอาคืนเอลเบอร์ลูเมนิเก้ฮะ เอลเบอร์จะ หลุดไหม
Well positioned to make that interception.
แล้วปิเก้เก็บบอลไม่ได้นะ ตอนนี้บอลอยู่กับเขานะค่อนข้างที่จะครองบอลแน่นมากๆนะครับ
Bayern Munich
ต่อบอลกัน แม่นสุดๆเลย
really looking to get back into this at the start of the second half.
นะ ปา วัต ที่เรเนเมสซี่ แบ็คแฮมจังหวะนี้หลุด หรือเปล่า
And now they can launch a counter.
เอลเบอร์ จะพลิกตะกุลิต มาเก็บไปได้นะจะพลิก
Gullit just did a brilliant job there.
แล้วส่งให้แบ็คแฮมนะที่
It was one of those all or nothing commitments, and he came up trumps.
วิ่งทำทางมาแล้วแต่ว่า จังหวะนี้เรายังตัดบอลไม่ได้ เรเมสซี่ให้มาที่ชาบีเอร์นันเดส แบ็คแฮมจะติดนิดนึงแต่ว่าเมสซี่ยังเก็บไม่ได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหเมสซี่จ่ายไปเข้าเท้าของเดยองฮะ ลิโอเนลเมสซี่ครั้งแต่ไม่ใช่ฝั่งเรานะฝั่งเขา <laughs> เริ่มงงฮะมีเมสซี่สองตัวเริ่มงง
Rafael Varane.
วาลาน ปิเก้
Well, the omens aren't looking favourable for them because they're, they're chasing the ball too much.
เลี้ยงกินแดนขึ้นมา เดยอง แทงขึ้นมาให้ที่ฟิลิปโปอินซา
Inzaghi
กิ
spreads it towards the left.
บอลอยู่ที่ลุดกลิตนะตอนนี้
And it's Gullit.
แทงขึ้นมายกขึ้นมาแล้วถึงอินซากิแต่ว่าจังหวะนี้ล้ำหน้า
Surely!
นะโอ้โหสมคำล่ำลือเทพล้ำหน้าจริงๆครับผมโอ้โหเกือบโดนไปแล้วนะครับนิดเดียวนะถ้าเกิดเขาจ่ายบอลเร็วกว่านี้ผมมีโอกาสเสียประตูที่สามแน่นอนนะครับ
Get himself offside.
ว่าเราก็เกมยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนำศพทหารถึงแม้จะโดนนำอยู่นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะ
Xavi.
ตีเสมอหรือว่า comeback นะกลับมาชนะได้นะครับ อย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เราเล่นเกมบอลหรือ ว่าอะไรแล้วก็แล้ว
That's what has to be done now, no question about it.
แต่เราต้องใจเย็นนะฮะแล้ว ก็ อย่าเพิ่งถอดใจนะ ครับ
Hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
มันมีโอกาสที่เราจะ ตีเสมอ หรือว่าจะสวนกลับได้ถึงแม้จะตามนะครับ
Spot on, Peter.
แต่ว่าบอลมันยังมีเวลาอยู่นะฮะบางครั้งนะครับทดหนึ่งนาทีนะครับ เตะไปแล้วเก้านาทียังไม่เป่าหมดนะครับ
Giggs. Really well to intervene and dispel the growing danger.
<laughs> โหสุดยอด นะจังหวะนี้ เบโก เอลเบอร์แทงมาให้แล้วลูเมเนเก้แผงฤทธิ์เบียดเดยองขึ้นมาแล้วเข้าไปยิงจังหวะนี้สองประตูต่อสองครับผมโอ้โหด้วยความเก่งกาจของลูเมเนเก้นะฮะจังหวะนี้ต้องชม
And it's played forward. And he search shoots!
ความเร็วของลูเมเน
Bayern Munich are really pouncing on any stray passes in midfield.
เก้นะครับ ที่ วิ่งแซง
We're talking seconds for them to send troops back, and then
เดยองขึ้นมาแล้ว โฉบบอลมายิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปนอนก้นตะข่ายแบบนิ่มๆนะฮะ
it's counter-attacking heaven.
จังหวะ นี้
So all square and not for the first time.
ตีเสมอได้ แล้วนะครับเริ่มมี กำลังใจแล้ว แล้วเขาเริ่มบุก
Ah, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and uh,
หนักนะ ครับเพราะว่า เรา ตีเสมอได้นะ จากที่
I still haven't moved.
เขานำอยู่เขาเล่นง่ายนะพอเราตีเสมอได้ตอนนี้เขาเริ่ม มีอาการลนนะ
No, that's not the ball he wanted.
เอลเบอร์ให้ที่ลูเมนิเก้แล้วจังหวะนี้ล็อกหลบหนึ่งครั้งแล้วดึงกลับมาอีกที
Lovely feet.
หนึ่งแต่ยังได้อยู่แล้วจะยิง
Oh, the ball's come. It's one!
เรียบร้อยครับผม comeback มาแล้วสามประตูต่อ
Goal! Bayern Munich!
สองบอกเลยว่าจังหวะนี้คืนไวมาก ครับผมโอ้โหถึง
They've done it!
กับอาจจะมีอาการหัวร้อนนะ
It was coming!
ฮะจังหวะนี้เรา
They have their reward!
ล็อกซ้ายล็อกขวานะ ครับหลอกจนกองหลังเหวอ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
นะฮะแล้วเราก็เหวอด้วยนะครับ
Quick, decisive, and ruthless with the finish.
ติดบล็อกนิดนึงแต่บอลยังตกมาที่เท้าเรานะฮะโอ้โห
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
จังหวะนี้ สามประตูต่อสองนะฮะขึ้นกลับมาพลิกเกม มันขึ้นนำได้อีกครั้งนะครับ
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
แล้วอาการของเขานะครับ เริ่มจะลนแล้วหลังจากที่โดน
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เรา พลิกขึ้นนำมาได้นะครับ อาการของเขาเริ่ม จะต้องการ
There could be more on the way.
ประตู เร็วนะครับเขาจะเล่นเล่นเร็วแล้วเล่นไม่ชัวร์นะจังหวะนี้ผมจะกุมความได้
Here's Inzaghi.
เปรียบอยู่จะเล่น
Keep calm and carry on.
สไตล์แบบ ว่า
That's the job in a nutshell now.
ใจเย็นเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเขาเขาลนแล้วแต่ว่าเรายังเหมือนเดิมจังหวะนี้ลูเมเน เก้หลุดอีกครั้งหนึ่งแล้ว
He's got the hits one!
ได้ยิงอีกครั้งแต่ว่า
That would have been game, set and match.
ออกหลุด กรอบไปไกลเลยนะครับผมโอ้โห
Oh, and a real chance to pile on the pressure, and he'll be desperate
นี่นะครับผม บอกเลยว่า เป็นเป็นจิตวิทยานะครับ
to get another.
หลังจากที่เราอ่าเรียกว่าขึ้นนำได้นะอีกฝั่งตรงข้ามเขาจะเริ่มเล่นเล่นเกมเร็วนะครับจากที่เราเห็นต้นเกมเขาต่อบอลไปบอลมานะต่อไปต่อมาไม่ค่อยทำช่องไม่ค่อยแทงทะลุพอหลังจากเขาโดนยิงนำหรือโดนตีเสมอนะครับเขาพยายามจะเร่งบอลเร็วเราจังหวะนั้นเราควรจะ เล่นให้ช้าที่สุด
There's some activity down on the touchline.
และให้ชัวร์ที่สุดนะครับ
It seems there's going to be a change.
เพราะว่า เขาเริ่มจะหัวร้อนแล้วเขาจะจ่ายบอลเสียบ่อยมากแล้วเขาจะจ่ายแบบ
Piqué
ออกบอลเร็วแล้วนักเตะเขาจะวิ่งมั่วมากนะครับเดี๋ยวคอยดูนะว่าเขาจะโดนผมกดดันขนาด
drives it forward. It's De Bruyne.
ไหนในครึ่งจังหวะหลังนะครับครึ่งเวลาที่เหลือตรงนี้นะครับ
And here's Inzaghi.
นี่นะครับผมโอ้โหเขาเริ่มจ่ายติดนะเราเริ่มดักบอลดักทางได้หมดนะครับตรงนี้โยนยาว มาไม่ถึงโรนัล
Milan are definitely not going down without a scrap.
โดนะเพราะว่าเราบังทางไว้อยู่นะครับ
Their attitude just can't be faulted.
เอสเตเกน โยนจากริมเส้นเนี่ยจากเขตประตูนะฮะโรนัลโดมงไว้ได้แล้วเดอะยองเก็บบอลไม่ได้นะครับนี่เราพยายามเล่นช้านะครับเพราะว่าเรานำอยู่นะบอลนำเราเราจ่ายบอลช้านะครับไม่ต้องถ่วงเวลาเล่นไปจ่ายให้ชัวร์นะ
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
ครับ จ่าย ขึ้นมาด้านหน้านะเอา ประตู เพิ่มนะไม่ต้องถ่วงเวลานะครับการเล่นบอลการแข่งนะ ถ้าถ่วงเวลาแล้วมันดูไม่ดีนะมันน่าเกลียด
It's Inzaghi.
แต่ว่าเราใช้การต่อบอลที่ชัวร์
Xavi.
เพื่อ อ่า ทั้งอ่ามันมันช่วยดึงเวลาได้นะครับแต่ว่ามันไม่ดูน่าเกลียดเหมือนถ่วงคืนประตูแต่ว่าเราจะทำเกมบุกเหมือนกันเหมือนกับเราก็พยายามบุกอยู่
Beckham.
นะฮะ
Final five minutes.
ให้เขามีโอกาสได้สวนบ้างให้เขามี โอกาสได้ตัดบอลแล้ว
Just a few more moments for them to hang on.
ได้เอาคืนนะฮะ วันนี้ ผมเก็บบอลไว้ได้เกือบเกือบหมดเลยนะหลังจากนี้นะ ครับ
Bayern Munich certainly don't need to overcommit now.
ดาวิสนะฮะโอ้ โหความเร็วของเขานะกระชาก
Their priority lies further back.
ขึ้นมา เลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงแล้วผมบีบให้ยิง ไม่ยิงครับเพราะว่า
And he's on his way. Oh, real danger here.
เขาเป็นแบ็คนะเขายิงไม่ดีนะผมพยายาม บีบให้ดาวิดเขายิงเลยผมปล่อยเลยฮะจังหวะเมื่อกี้นี้
Nice touch. Messi.
ปล่อยให้เขายิงนะแต่เขาไม่ยิงเพราะ
Xavi plays it out to the wing.
ว่า เขาคงคิดว่า เจ้าตัวนี้มัน
Looking to break out here.
คงคมไม่พอจังหวะนี้ลูมินิเก้ ผม
Ball's out on the left now.
ทิป อ่า double touch หลอกมาสองตัวนะครับจังหวะนี้เลี้ยงเข้าไปข้างในแล้ว
He gets past his man.
วาลันโจ double touch หลบหลบไปหนึ่งจังหวะแล้วยิง
Shapes to shoot!
จังหวะนี้สวยงามมากผมโอ้โหถึงกับหัวร้อนนะครับยิงประตูปิด
And there's the goal they've been looking for.
ผนึก สกอร์เรียบร้อยนะ ครับสี่ประตูต่อสองลูมินิเก้แฮตทริกนะฮะ
Moment that needed composure, and he had plenty of it.
โอ้โหจังหวะ นี้ถึงกับหัวร้อนนะฮะ
Ah, that's just clever.
หลอกทีเดียวเชียร์ นะโอ้โห
Made the keeper.
แล้วต รงนี้เป้าหมดเวลาครึ่ง
So that's it.
หลังทันทีนะผม
It is all over. What a match, what a comeback.
สกอร์จบไปที่สี่ประตูต่อ สอง เป็นชัยชนะของ
That is how to respond to adversity.
UkeepUp Channel เย้เคโอ้โหดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลของผมนี่โคตรแย่นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
Truly deserving winners.
subscribe ให้ผมด้วยนะครับ subscribe อะไรก็แล้วแต่นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ